นายน้อยหยุนหลิน มันไม่เพียงแต่ไม่สำนึกผิดแต่ยังปล้นดาบชิงหยุนที่ท่านให้กับข้าไปและมันยังบอกอีกว่า มันไม่หวั่นเกรงต่อใครหน้าไหนทั้งนั้น โอเค วันนี้ข้าจะจัดการกับมันเอง อ้าวนี่หนู เจ้าคิดว่าจะมาล้างแค้นให้กับเจ้าพวกนั้นงั้นเหรอ เจ้าต้องการ กินนมแม่ก่อนไหม เจ้ากล้ามาดูถูกข้างั้นเหรอ อย่า เจ้าหนูน้อย เจ้าคิดว่าแค่เพียงวิชาอาวุธพิเศษจะสามารถชนะข้าได้งั้นเหรอ อะไรคิดตื้นไปแล้ว ที่แท้มันคือเจดีย์กันวิญญาณ รู้สึกเหมือนมันคือเจดีย์กันวิญญาณ โอ้โห พี่ของเขาคงมอบมันให้เพราะกลัวว่าเขาถูกรังแก แล้วมันเป็นเจดีย์กันวิญญาณของพี่ชายข้า จะได้ตายภายใต้เจดีย์นี้มันเป็นเกียรติของเจ้ามากแล้ว เสียฟ้าลองตัวได้ เจ้าเจดีย์นี้มันค่อนข้างอันตราย ข้าจะประมาทเจ้าเด็กนี่ไม่ได้ แย่แล้ว ไม่อยากเชื่อเลยนั่นมันมังกรแย่แล้วข้าไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ เจี้ยงเสี่ยวฟาน เจ้าไม่ต้องดิ้นรนไป ไม่ว่ายังไงคนทุกคนล้วนแล้วต้องตาย มันเป็นความผิดของตัวเจ้าเองที่กล้ามาท้าทายกับข้า ข้าหมดหนทางแล้วงั้นเหรอ ข้าคือแฟนของเจ้าและเจ้าก็คือแฟนของข้า เสี่ยวฟาน ข้าจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ อะไรกัน อย่าบอกนะว่า ดีที่ยังรอดมาได้ ข้าเกือบจะตายด้วยน้ำมือของเจ้าแล้ว จึงเสี่ยวฟานเจ้ากล้าดียังไง แล้วมันยังไงเล่า ต่อให้มัน เป็นใคร ข้าก็จะไม่มีทางแพ้ เจียงเสี่ยวฟานแกตายแน่ จูซี่เจ้าจะไม่ปล่อยแกไป คุณ หยุนหลิน ใครกันที่เอ่ยชื่อของข้า เนี่ยไม่จริง จูซี่เจ้าศิษย์หลัก ใครมันกล้าทำร้ายน้องชายข้าให้บาดเจ็บเช่นนี้ คนผู้นี้ทั้งที่ยืนอยู่ไกล ขนาดนี้เรายังรู้สึกถึงออร่าความแข็งแกร่งได้เขาคือ จู้ฉีจางนั้นหรือ จนทุกข์ทรมานไปจนตายเถอะ ขอแสดงความยินดีกับพี่จูที่ประสบความสำเร็จในการสำนึกตนเป็นคนแรกของ ม่วงเทียน เหมิงรุ่นใหม่ ก็สามารถโดนสนับสนุนเป็นกำลังใจให้แอดได้ที่ อ่ะนั่นแหละของแอดเพจเขาก็จัดการเลย อุ้ยถือว่าแอดเพจทำอะไรเรื่องนะงั้นก็ไปครับ กู